แน่นอนขอรับ ข้าจะให้นางไปขอบคุณท่านถึงที่เลยขอรับ ฮ่องเต้ ข้าขอพาลูกสาวข้ากลับก่อนนะขอรับ ไปเถอะ ไม่คิดว่าฝีมือเย่เอ๋อนี้ดีจริงๆ ก็ว่าเย่หลีปกป้องเจ้าขนาดนี้ เย่เอ๋อนี้เป็นชื่อที่เจ้าเรียกได้เหรอ ทำไมชื่อเดียวกันแต่เย่หลีเรียกแล้วน่าฟังกว่า พอฮ่องเต้เรียกแล้วอยากอ้วก นึกไม่ถึงเลยว่านางจะเก่ง นั่นน่ะสิ เทพชัดๆ ถึงแม้นางจะไร้สมรรถภาพแต่ฝีมือดีขนาดนี้ คงไม่กล้าดูถูกนางแล้วล่ะ ยอมรักษานางก็เพราะไม่อยากให้คนพวกนี้มันได้ใจ แต่นี่คงไม่ใช่ฟรีๆหรอกนะ เจ้าทำอะไรข้า นางยังคิดว่าข้าจะทำอะไรอีก ต้องจำเอาไว้ว่าข้าไม่ใช่รังแกได้ง่ายๆ หานยู่ยี่รักษาหายดีแล้ว แต่เดี๋ยวสักพักนางจะปวดท้องเจียนตาย ถ้าไม่ผิดคาด พรุ่งนี้นางจะต้องมาหาข้าถึงที่แน่ๆ ถึงเวลานั้นข้าคงไม่มีอารมณ์เจอหน้า ไม่คิดว่าพระมเหสีจะเก่งขนาดนี้ ข้านับถือจริงๆ จวินล่อชน เป็นลูกฮ่องเต้คนเดียวที่ได้เป็นฝ่าบาท เขาว่ากันว่าเขาจะทำตัวเป็นมิตรกับทุกคน แต่แท้จริงแล้วน่ากลัวมาก ข้าต้องระวังตัวหน่อยละ ชมเกินไปเพคะ ก็แค่เล็กๆน้อยๆ ฝีมือเก่งกว่าพวกหมอในวังเยอะเลย นี่ไม่ใช่เล็กน้อยแล้วล่ะ ถ่อมตัวเกินไปแล้ว ข้าสงสัยว่าท่านไปฝึกที่ไหนมา ข้าคิดว่าในวังนี้คงไม่มีใครมีฝีมือนี้ ถามคำถามแบบนี้เขาไม่ได้มาดีจริงๆด้วย วังฝ่าบาทมีหนังสือเป็นหมื่น สามปีเขาไม่ได้ออกไปไหนก็คงฝึกฝนเอง วันนี้ได้มาโชว์ ข้าไม่เสียหน้าจริงๆ เขากำลังปกป้องฉัน มีพรสวรรค์จริงๆนะเนี่ย เรียนเองจากในหนังสือ เทพจริงๆ ฝ่าบาทเป็นคนยอมรับเองเลย ไม่ปลอมแน่ๆ ฝ่าบาทไม่มีวันโกหกหรอก มเหสีนี้เทพจริงๆเลยนะเนี่ย ทำไมยายนี่ถึงได้รับความเมตตาจากฝ่าบาทขนาดนี้ รวมถึงฝ่าบาทเจ้าลูกพี่ลูกน้องเขาก็ทำดีกับมัน ฮ่องเต้ ข้ามีเรื่องไม่พอใจ อะไร ถึงแม้ฝีมือนางจะไม่เลว แต่จริงๆนางมันไร้สมรรถภาพ ทำไมถึงคู่ควรกับเทพระดับเก้าอย่างฝ่าบาท นั่นน่ะสิ ตำแหน่งมเหสีเนี่ย ขอเหตุผลที่ให้คนแบบนี้มาเป็นมเหสีหน่อยสิ พวกเจ้าหุบปากได้แล้ว ยังไงหยินเย่ก็เป็นคนบ้านเรานะ ถึงแม้จะฝึกเป็นเทพไม่ได้ แต่เรื่องงานแต่งเป็นที่ตกลงกันของพี่ชายและฮ่องเต้คนก่อน แต่ข้าก็จะพูดอะไรหน่อย ฝ่าบาทเป็นถึงเทพระดับเก้า เป็นหน้าตาของเมืองเรา ถ้าที่อื่นรู้ว่าภรรยาเขาเป็นคนไร้สมรรถภาพที่ไม่สามารถเป็นเทพได้คงไม่ดีมั้ง นั่นน่ะสิ ถึงแม้จะมีฝีมือทางการแพทย์ แต่เป็นเทพไม่ได้ก็ออกหน้างานอะไรไม่ได้ ถ้าข่าวลือออกไปต้องโดนหัวเราะเยาะแน่ นางมีสิทธิ์เป็นมเหสีไหม ข้าเป็นคนตัดสิน ข้าคิดว่าหยินเย่เป็นมเหสีหนึ่งเดียวของข้า นอกจากนางแล้ว ข้าไม่คิดว่าใครจะมีสิทธิ์มาเป็นมเหสีได้ แต่ว่า ข้าสามารถให้หยินเย่นางพิสูจน์ตัวเองได้ ว่านางมีสิทธิ์จะเป็นมเหสีหรือไม่ นี่มัน นี่เป็นลูกแก้วที่ไว้ทดสอบระดับของเทพ ฝ่าบาทจะให้นางทดสอบต่อหน้าทุกคนหรือนี่ ลูกแก้วทดสอบ เขาจะให้เราทดสอบต่อหน้าทุกคน อะไรเนี่ย เขาคิดจะทำอะไร ถึงแม้ตอนนี้ข้าจะฝึกมาแล้ว แต่จะดีไหมข้าก็ไม่รู้ ท่านรู้ความสามารถของนางใช่ไหม ถึงให้นางไปทดสอบ ก็คนพวกนี้ต้องการพิสูจน์ ก็ให้พวกมันได้เห็น ถึงแม้เคยอยู่กับเขาแค่ครั้งเดียว แต่ข้าก็เชื่อว่าเขาไม่ทำอะไรสุ่มเสี่ยง เชื่อข้าเถอะ ฝ่าบาท ทุกคนรู้กันดีว่านางไม่สามารถฝึกได้ ท่านจะตอกย้ำนางต่อหน้าคนอื่นทำไม หยินเย่ นางไร้สมรรถภาพมาเป็นสิบปี จะทดสอบอะไรได้ ทดสอบยังไง นางก็เป็นแค่ขยะไร้สมรรถภาพ นางมีฝีมือแพทย์เทพ มีปัญญา ข้าคาดหวังนะเนี่ย ฟังข้า ทำตัวผ่อนคลาย เอามือวางไว้บนนี้ เอาพลังข้างในปล่อยไปที่ลูกแก้วนี้ เขารู้ได้ไงว่าข้าฝึกมา ข้าว่าเจ้าไม่ต้องดิ้นรนแล้ว ดูสิ ไม่มีผลอะไรเลย แกมันก็เป็นแค่คนธรรมดาที่ฝึกเป็นเทพไม่ได้ ขยะก็คือขยะ ตำแหน่งมเหสีต้องเป็นของข้า นี่มัน อะไรกัน เป็นไปได้ไง นางมีวิชาจริงหรือ ฮะ ยิ่งดูยิ่งสนุกแล้วสิ ถึงแม้จะมีผล แต่ทำไมช้าจัง เรื่องแบบนี้อาจจะไม่เคยมีมาก่อน ขนาดระดับหนึ่งยังขึ้นไม่ถึงเลย ดูเหมือนว่า ระดับหนึ่งก็ยังไม่ถึงเลยนะเนี่ย นั่นน่ะสิ เป็นสิบปีแล้วฝึกอะไรไม่ได้เลย คนเราต้องรู้จักเจียมตัวสิ ทำไมต้องให้ฝ่าบาทลำบาก ฮะ ระดับหนึ่ง นางไม่ได้ไร้สมรรถภาพจริงด้วย ถึงแม้จะแค่ระดับหนึ่ง แต่มันสามารถฝึกได้ ระดับหนึ่งแล้วไง โตขนาดนี้แล้ว เพิ่งจะเริ่มฝึก ตามคนอื่นไม่ทันหรอก ระดับนี้ธรรมดาของคนทั่วไปไม่คู่ควรกับฝ่าบาทหรอก ใช่ คนทั่วไปยังระดับหนึ่งกันเลย เห็นด้วย ฝ่าบาทเป็นถึงเทพระดับเก้า ถึงแม้จะหาไม่เจอคนเจ๋งๆ แต่นี่ก็ต่ำเกินไป เหมือนว่าทุกคนจะไม่พอใจนางกันนะ การตัดสินใจของฝ่าบาทจะทำให้คนพวกนี้หุบปากอย่างแน่นอน เอ๊ะ ดูเหมือนว่า ระดับสอง ระดับสามอย่างรวดเร็ว ระดับสี่ อะไรกัน ระดับสี่ เป็นไปได้ไง ระดับนี้ถือว่าเป็นเทพแล้ว นี่มันอะไรกัน เป็นไปไม่ได้ ของปลอมแน่ๆ ใช่ ลูกแก้วนี้ของปลอมแน่ๆ เจ้าหมายความว่าฝ่าบาทโกงงั้นหรือ ข้าไม่ได้หมายถึงฝ่าบาท แต่ว่า ดูสิ ผลออกมาแล้ว skill ระดับเทพ พระเจ้า skill ระดับเทพ นี่มันเป็น skill สูงสุดเลยนะ คนที่มี skill นี้สามารถดูดซับพลังทุกอย่างได้ พี่ข้ามีลูกสาวดีจริงๆ skill ระดับเทพ เฮ้อ มันมี skill นี้ skill สูงสุด แต่ทำไมไม่สามารถฝึกได้เป็นหลายปี ทั้งประเทศคนที่มี skill นี้ก็มีแค่จวินเย่หลี่ แต่นางทดสอบออกมาเป็น skill นี้ ต้องจัดการ ฮึม มันคืออะไร ฝ่าบาท มันหมายความว่ายังไง มันคือ skill สูงสุด คนที่มี skill นี้สามารถฝึกได้อย่างง่ายดาย ซึมซับพลังได้ทุกอย่าง และฝึกฝนได้เร็วกว่าคนอื่นหลายเท่า ซึมซับพลังได้ทุกอย่างงั้นหรือ ไฟ ไม้ น้ำ ดิน เจ๋งนะเนี่ย คนทั่วไปจะมีพลังแค่อย่างเดียว ทั้งชีวิตจะสามารถได้พลังงานแค่อย่างเดียว แต่ skill นี้ไม่มีข้อจำกัด เจ้าคิดว่าเจ๋งไหมล่ะ โห เจ๋งสุดๆ งั้นก็หมายความว่าคราวหลังข้าก็สามารถล้มท่านได้ นี่ท่านจริงจังเหรอเนี่ย คิดอะไรเกินจริงมันไม่ดีนะ เกินจริงไปหรือเปล่า เรามารอดูกัน ท่านรู้ skill นางอยู่แล้วล่ะสิ ฝ่าบาทไม่ทำอะไรที่ไม่มีผล อยู่ดีๆก็สงสารคนบ้านเจิ้นเป่ยโฮ พวกเขาคิดว่านางมีคนเดียว แต่หากรู้ไหมว่าฝ่าบาทหนุนหลังนางอยู่ เป็นไปไม่ได้ ลูกแก้วนี้ต้องมีอะไรผิดปกติ ระวังขอรับ อา จะฆ่ามเหสีต่อหน้าต่อตา ประหาร